ค่ะ หากว่าคุณเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่นะคะ แล้วก็การเงินติดขัดนะคะ เราจะมาแบ่งปันคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ ที่เคยไปเรียนรู้มา บวกกับการเรียนรู้การบริหารเงินแบบซิกจามานะคะ เราก็มาเรียนรู้ด้วยกัน นะ วันนี้ที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ นับวันซิ วันนี้วันที่เท่าไหร่ดู วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์3วัน เราจะเก็บเงินในระยะสั้นๆ3วันเนี่ย ให้ได้ตามเป้าหมายเนี่ยนะ หรือว่าจะเก็บให้ได้ไปตลอดปีนะคะมาเรื่อง3วันนี้ หรือภายใน วันนี้พี่แบ่งปันมาถึงช่อง YouTube เนี่ย วันนี้วันที่7แล้วนะทุกคนนะ ขอแต่งหน้าไปด้วยนะ แบ่งปันไปด้วยนะคะทุกคน เราบอกต้องขออภัยด้วยนะ เราต้องแบ่งปันทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะเรามาสายนี้นะคะทุกคน สายการสร้างตัวตนเนาะทุกคน ใครที่มาเป็นตัวแทนจำหน่ายของเราต้องสวดพระคาถาเงินล้านทุกคนค่ะ อย่างน้อยก็วันละ9จบค่ะนะคะทุกคน เพื่อให้ทุกคนมีเงินเหลือกินเหลือเก็บค่ะ แล้วแต่จะเก็บไว้ทำอะไรล่ะค่ะนะคะทุกคน หรือไม่ทำกับหนูก็ไม่เป็นไร หมายถึงใครจะมาเป็นตัวแทนหนูนะ หนูถือว่านะ ให้ทุกคนรักตัวเองค่ะนะ จะได้ชีวิตดีขึ้นเนาะ ไม่ทำก็ทุกข์ใจอยู่นั่นแหละนะ อยากมีความสุขก็ต้องปฏิบัติเอง ลูกหมาร้องไห้ แมวร้องไห้ ลูกร้องไห้ ใครร้องไห้ก็ช่างมัน ไม่ใช่หลวงดวงจิตเรา สวดคาถาเงินล้านแป๊บเดียวหายไปหมดอธิษฐานจิตว่าขอให้ทุกสรรพสิ่งมีความสุขสงบสุข ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์พบแต่ความดีพ้นทุกข์มีปัจจัยไหลมามากเลี้ยงดูตัวเองไปยังพระนิพพาน วันนี้พี่ก็ได้ข้าวมาโหพี่ให้ข้าวมันตั้งเยอะให้กับข้าวมาไข่ต้มด้วยนะ ก็อุดหนุนพี่หรือว่านะถ้าหนูหาเงินได้เยอะหนูจะมาอุดหนุนขนมนะเลยบอกงี้ เขาช่วยเราเราก็ช่วยเขานะทุกคนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละตาม ที่เราพอมีเนาะถ้าฉันรวยขึ้นฉันก็ช่วยเยอะนะเพราะว่าฉัน นึกถึงตอนที่ เราไม่มีเขาช่วยเราเนาะ เขาช่วยเรา ได้อยู่ได้กินเนาะถ้าเราอาจไม่ได้มีเงินช่วยเขาความรู้ ก็เลยเอาหลวงพ่อพระศิวลีไปให้ ให้พี่เขาไปหาแขนคอเอาด้วยค่ะนะแต่จริงๆแล้วก็ให้สมุดธรรมะมาอีก สมุดธรรมะมันมีเยอะแล้วนะ พี่กำลังสวดคาถา ต่างๆอยู่นะคะ สงสัยมีหลายเล่มอ่ะ <laughs> นะ ให้เขาค้าขายดีเนาะ สวดมนต์อย่างเดียวไม่ได้ต้องนั่งสมาธิด้วย ทำทานที่วัดด้วยอย่างเงี้ย ทำพ่อทำแม่รักตัวเองด้วย เดี๋ยววันข้างหน้าฉันจะพาพี่เขาขาย อาหารเสริมนะ ให้เขา น้ำหนักเยอะ ฉันว่าเขาจะทำแน่นอนผู้หญิงคนนี้ กดไลค์กดแชร์ลูก วันนี้เราจะสวดพระคาถาเงินล้านใช่ไหมหลวงตาสอนว่า หนึ่งละให้เราปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะถือศีลห้าให้ได้และสวดพระคาถาเงินล้านเช้าเย็นค่ะหรือได้ตลอดเวลาวันละ9จบก็9จบ วันละ3จบก็3จบแค่นั้นเอง9จบเขาก็รวยกันได้ค่ะไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้นะคะแล้วก็ตั้งใจหาเงินเก็บเงินค่ะ แล้วมาเล่าประสบการณ์ที่หลวงตาสวด ตอนที่หลวงตาสวดใช่ไหมขออนุญาตเล่าประวัติการสวด ในการศึกษามาแล้วก่อนหน้านี้ถึง มาเล่าต่อให้กับเพื่อนๆนะ หลวงตาสอนว่าตอนที่หลวงตาเข้ามาวัดใหม่ๆเนี่ยค่ะ ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะก็มี หลวงพ่อปานเป็นคาถาหลวงพ่อปัจเจกเลยเนี่ยแหละเราอาจจะไม่เล่าตรงกันกับหลวงพ่อนะทุกคนแต่พอจำได้นะ ทีนี้ท่านก็เอาคาถาเนี่ยพอท่านสวดแล้วหลังจากที่บูรณะวัดจนรุ่งเรืองใช่ไหมคะ จนว่าได้เงินหมื่นมาได้เงินหมื่นมาก็บอกญาติโยมเอาไปสวด ได้เงินแสนมาก็บอกญาติโยมเอาไปสวดได้เงินล้านมาก็ให้ญาติโยมบอกว่าไปสวดอย่างนี้นะอย่างนี้นะได้เงินล้าน อย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็มีผู้ปฏิบัติแล้วทำได้จริง ท่านที่ชื่อว่านะบริษัทไหนนะโบโอสถสภาไปสนับสนุนท่านได้เนาะ ไม่ต้องมากวนแม่แม่ทำงานอยู่นะลูกนะรู้จักกาลเทศะด้วย ไปเล่นพากันแต่ของหนูนั่นแหละนะ เวลาเล่นก็เล่นเวลาแม่ทำงานไม่ต้องมากวน แล้วทีนี้
แม่หนูแม่
ครับ ปิดตู้เย็นมันเปลืองไฟ แล้วทีนี้ ท่านก็สวดนะสมัยนั้นค่ะได้เงินแค่200ก็ดีใจแล้วแต่สมัยนี้ได้เป็นแสนได้เป็นล้านก็ไม่ดีใจนะทุกข์ใจใช่ไหมเพื่อนๆมีเงินเหลือเก็บในบัญชีเยอะมาก ขายของมันน่าจะเป็นจะตายใช่ไหมคะเป็นไหมคะมีใครเป็นแบบนี้ไหม มีเงินเก็บในบัญชีร้อยล้านพันล้านเป็นแสนหลายแสนหลายล้าน บางคนโอ้ยเครียดเสียใจประสาทแดกจะฆ่าตัวตายก็มี นะ หรือบางคนเป็นหนี้ทำยังไงเป็นหนี้อ่ะ อยากหาเงินใช้เขาให้ทันใจอ่ะ มันก็ไม่ทันใจหรอกเพื่อนๆสมมติว่าเรามีหนี้อยู่500,000น่ะ เราก็ต้องค่อยๆหาตั้งเป้าเลย3 ปีอ่ะแต่ทยอยหาคืนเขาหาคืนเขาอ่ะ แล้วมันก็จะหมดค่ะ อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆสมมติเรามีหนี้เยอะเนาะ ทีเนี้ยเรารู้ว่าเราเป็นหนี้แล้วอ่ะหนี้เนี้ยคนรวยส่วนมากอ่ะ เขาจะเอาหนี้มาลงทุนเพื่อทำธุรกิจให้ร่ำรวยขึ้น แต่ถ้าอย่างเราเนี่ย มีใครบ้างที่เป็นแบบนี้ไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อมาอยู่มากินไม่ได้เอาไปทำธุรกิจเลยอ่ะ มันก็เลยทำให้เงินไม่งอกเงย
แม่เปิดให้หน่อย ตอนนั้นโทรศัพท์หนูหมดแบต หนูจะเปิด
ต้องขออภัยนะเราเรียนด้านการทำธุรกิจ เราก็ต้องสร้างตัวตนแบ่งปันเรื่องนี้ค่ะ ใครที่มาติดตามก็ต้องเข้าใจตรงกันด้วยค่ะ ว่าเราทำธุรกิจนะคะเราขายของและขายสบู่ล้างหน้าเป็นเจ้าของแบรนด์เอง เราศึกษาเรื่องนี้กับคนสำเร็จที่สามารถจับเงินกำไรหลักล้านต่อเดือนแล้วก็100 ล้านค่ะทุกคน แล้วหาเงินได้วันละล้านจริงๆค่ะ อันนี้ไปฟังคำสอนของหลวงพ่อมาแล้วก็น่าเหลือเชื่อ แล้ววิธีการสวดค่ะ ท่านก็สวดคนนี้ที่ท่านสวดเนาะสวดตอนเช้า9 จบเอาเงินไปเก็บในตู้เซฟก็จด เก็บ9สวดสวด9ศพ ขออภัยนะเสียงอาจจะไม่ได้ไพเราะอะไรเพราะว่าพี่ผ่าไทรอยด์มานะ แต่พี่อยากทำความดี กลัวทำไม่ทันนะ กลัวช่วยคนไม่ทันอยากทำให้สำเร็จภายใน20 วันนี้ วันนี้วันที่7แล้ว เราขอสำเร็จภายใน21 วันนี้ เอาไปลูก เราอยากมีคนมาช่วยเรา ภายใน21 วันนี้ค่ะเพื่อนๆวิธีการให้กำลังใจตัวเองนะวันนี้จะแบ่งปันวิธีไปเธอขอร้องอย่ามากวนนะลูกนะไป ไปแม่รักอยู่ไม่ใช่แม่ไม่รักไปลูกไป ลูกไปคนเก่งไป เหม็น เหม็นปากไปอาบน้ำกินน้ำไปลูกไป มันเห็นอย่างเราไปแม่รักหนูนะไป
แล้วเฟซ ดูแล้ว
สิ่งที่เราอ่ะคาดหวังใช่ไหมเพื่อนๆวิธีการให้กำลังใจตัวเองที่ดีที่สุดอ่ะ คือการแบบ ปล่อยวางบ้างนะปล่อยวางในที่นี้คือการแบบ รักตัวเองคือการแบบ ทำให้ตัวเองมีความสุขอ่ะอยากกินอะไรก็กินอยากไปเที่ยวไหนก็ไปอ่ะ มีเงินเท่าไหร่ก็ไปได้อย่าไปยึดติดที่เงินค่ะ เนาะ เราไปที่มันแบบอย่างเช่นไปอยู่แถวเดอะมอลล์ใช่ไหม ไปเราไปได้ที่ไปวัดเนาะอย่างเงี้ยเนาะเราไปรับลูกเราก็ไปวัดก็ทำให้เรามีความสุขได้แล้วแค่นั้นเราก็พอใจแล้วอย่างเงี้ยค่ะ นะไม่ต้องดิ้นรนที่แบบว่าต้องไปไหนไกลหรอกเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินทรัพย์มากอะไรประมาณนั้นเนาะ ถ้าเรามีทรัพย์พอไปไกลก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม ก็นี้ก็มีความสุขแล้วอะนะไม่เห็นจำเป็นต้องดิ้นรนแบบ ไปไกลๆเลยเพราะว่าถ้าหากว่าเรามีเงินเราไปได้แต่ถ้าเราไม่มีเงินเราไม่ต้องไปหรอกอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แบบอยู่ตรงไหนก็มีความสุขได้นอนอยู่ในบ้านก็มีความสุขอยู่ในห้องก็มีความสุขได้ค่ะทุกคนคะ ตื่นขึ้นมาก็มีความสุขได้ค่ะความสุขนั้นแค่เล็กน้อยเองค่ะแค่แบบ เรามีตื่นขึ้นมาเรายังมีลมหายใจอยู่เนี่ยคือการให้กำลังใจ เราได้มีมือสองข้างเอาไว้จับทำงานไว้กินข้าวเองไว้เขียนหนังสือเวลาไปโรงเรียน มีตาทั้งสองข้างไม่มองเห็นสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้คือความโชคดีของเราแล้ว มีหูเอาไว้รับฟังครูบาอาจารย์สอนหนังสือ อย่าทำ มีหูเอาไว้รับฟังคนที่เขาสอนให้เราเป็นคนดี ได้มีสติปัญญาดีได้มีทรัพย์มาก อยากมีเงินใช่ไหม เอาหูของเรามาฟังคนที่เขาสอนหาเงินค่ะแล้วจะได้เงินค่ะ แล้วจะได้สติปัญญาในการหาเงินค่ะ เอาหูไปฟังข่าวลบๆได้เงินไหมคะไม่ได้หรอกค่ะฟังข่าวเศรษฐกิจค่ะ ยิ่งชีวิตแย่ไปใหญ่เลยค่ะอย่าให้ชีวิตเราไปอยู่กับเศรษฐกิจค่ะ ไปเป็นหน้าที่ของเขาหน้าที่เราคือหนึ่งมีความสุขให้ได้ เย็นใจให้ได้สงบสุขให้ได้แล้วมูมานาค่ะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะกดไลค์กดแชร์เนาะ คิดอยู่ในใจไม่ต้องพูดออกเสียงก็ได้คิดอยู่ในใจอวยพรให้ตัวเองค่ะ แค่นี้ก็ได้บุญแล้ว แบ่งไปให้ลูกให้ผัวในใจ ใครจะบ่นใครจะว่าอะไรก็ นะ อธิษฐานจิตอยู่กับตัวเองให้ได้ ไม่ต้องไปสนไปนั่งแคร์มันมาก ผัวบ่นเหรอเมียบ่นเหรอ แฟนทิ้งเหรอแฟนไม่รักเหรอไม่มีแฟนเหรออยู่คนเดียว ก็สบายใจนะอะไรประมาณนี้ค่ะให้คิดแบบนี้นะ อยู่คนเดียวก็สบายใจดีนะไม่เห็นจำเป็นต้องดิ้นรนที่แบบอยากจะมีเลย อดีตที่ผ่านมาที่เราผ่านมาแล้วห้ามไปกลับไปคิดถึงมันค่ะโดยเฉพาะเรื่องแย่ๆค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ขอโทษตัวเองจากใจ ขอโทษคนอื่นจากหัวใจถึงขอโทษต่อหน้าไม่ได้ก็ขอโทษลับหลังอโหสิกรรมไปเลยแล้วก็ ไม่คิดไม่พูดถึงเขาอีกเลยค่ะนะคะ ไม่พูดถึงเรื่องเขาใดๆทั้งสิ้นเพราะเราไม่เอาไม่คบแล้วก็คือเลิกเลยค่ะ ไม่อยากรู้อยากเห็นไม่อยากมองก็คือถ้าคุยในเรื่อง การงานธุรกิจหรือความสัมพันธ์ที่เราต้องเชื่อมต่ออะไรกันอย่างเงี้ย สมมติก็คุยกันได้ แต่เรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยก็คือเลิกคบไงคะ นะเข้าใจไหมเจ็บแล้วจำนะเข้าใจทุกคน เข้าใจไหม ผู้ชายคนที่เขามาทำให้เรารักแล้วเขาทิ้งเราไปอ่ะ จะกลับไปสนใจอะไรแต่อยากมันทำไมอ่ะ มันไม่ได้จริงใจกับเราเลยอ่ะเหมือนพี่นิดเนี่ย ตอนที่แบบว่าเขามารักมาชอบเราใช่ไหม เราก็ผิดเหมือนกันเราไปโกหกเขาอะไรเงี้ยเขาก็เสียใจนะไปติดตามเขาเขาก็เสียใจนี่เป็นเวรกรรมกูแท้ๆเนาะ นะเขามารักเขามาจีบ เขาก็มาสนใจจริงๆนั่นแหละแต่เราบันดันกลัวอะไรประมาณนี้ค่ะนะแต่เราไปดูไปส่องเขาอ่ะแม่งมันแสดงออกเลยว่าเขารักเราอะไรประมาณเนี้ยนะนั่นแหละก็เป็นเวรกรรมที่พี่นิดก็หนีไม่ได้ นะเขามาจีบพี่นิดเขามาชอบพี่นิดเนี่ย นะเขาว่าพี่นิดสวยค่ะนะคะเห็นไหมความสวยสามารถดึงดูดผู้ชายรวยเท่าไหร่ก็ได้มารักเรานะแล้วเขาก็รักเราจริง อย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยเรามาดูกันว่าผู้ชายคนนี้เขารักเราจริงไหมเราก็ดูกันอีกทีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะแบบถวายตัวเนี่ยหัวใจให้เขาง่ายๆขนาดนั้นนะจากประสบการณ์ตัวเองนะอย่าไปถวายตัวแล้วหัวใจอ่ะให้ใครง่ายๆถึงแม้ว่าเขาบอกว่ารักเราก็แล้วแต่ค่ะ เราก็ต้องดูเขาคบเขานานๆนะในเรื่องของความรักเนาะใครที่อกหักเสียใจอยู่หายซะลูกนะ ปลอบใจตัวเองนะ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่หน้าตัวเองเข้าไว้อะนะให้มีความสุขนะเพื่อตัวเองบ้างนะทุกคน ผ่านมาหมดแล้ว นะจนมาเป็นไทรอยด์ผ่าไทรอยด์มาเนี่ยค่ะ เสียงไม่เพราะแล้วแต่ว่าก็อยากพูดอยากแบ่งปัน อยากช่วยคนค่ะให้ตื่นรู้กับชีวิตบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ วันที่เราเนี่ยก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ทะเลาะกันกับแฟนหนักมาก จนแบบว่า ก็ไม่อยากมีเขาเป็นแฟนแล้วนะตอนนั้นนะคะ แต่พอผลสุดท้ายมันรู้ความกลัว จักรวาลน่ะเขาก็ส่งคนน่ะที่ใช่เขาที่เราอยากได้มาให้นั่นแหละ แต่ทีนี้ เราจะกลัวไหมล่ะถ้าเรากลัวเราก็ไม่ได้เขาแค่นั้นเองค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เคยเป็นนะ เสียดายจังเลยเนาะ แทนที่เราจะได้ผู้ชายแบบเนี้ยที่เราอยากปรารถนา ทำไมรู้สึกเจอเขาแล้วรักเขาจังเลยอ่ะเคยเป็นไหม ทำไมผู้ชายคนนี้หล่อจังเลยอ่ะ ทำไมผู้ชายคนนี้ตรงสเปคเราอ่ะอยากได้ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนแล้วเขาก็บอกว่ารักเราด้วยนะแต่ผลสุดท้ายอ่ะ มันก็ไม่สมปรารถนาเราอีกแหละนะเคยเป็นแบบนี้ไหมเพื่อนๆเคยผ่านมาหมดแล้ว เรารักกันมากเป็นแฟนกัน ทำไมวะคนที่เรารักกันทำไมเราไม่ได้เป็นคู่กันวะ เขาก็บอกว่ารักเราเราก็บอกว่ารักเขา แต่ทำไมเราต้องไม่ได้มาอยู่กับคนที่แบบเหมือนเราไม่ได้รักเขาเลยอะอะไรประมาณเนี้ย แล้วอยู่กับเขาแล้วก็ไม่มีความสุขด้วยอะไรประมาณเนี้ย เคยเป็นไหมเคยอยู่กับใครแล้วไม่มีความสุขไหม แต่ผลสุดท้ายอ่ะ คนคนนี้เขาก็คอยดูแลเราทุกอย่าง คอยทำดีกับเราทุกอย่างแล้วเขาก็รักเราจริง ระหว่างคนที่เรารักเขากับคนที่เขารักเรา <laughs> เลือกใครนะ ให้การบ้านทุกคน รักคนที่เขารักเราค่ะนะถ้าหากเป็นผู้หญิงนะ เพราะเขาจะดูแลเราได้ วันที่เราอาจจะยังไม่รักเขาหรอกแต่พอเขามีความดีให้เราบ่อยๆบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวลูกก็รักเขาเอง ถ้าหากว่าลูกอ่ะรักเขาฝ่ายเดียวใช่ไหมผู้ชายไม่ได้รักเราอย่างเงี้ยค่ะ มันก็การเป็นแบบว่ารักเขาข้างเดียวเขาเหนียวนึ่งนะก็ทำให้เราเสียใจค่ะเพื่อนๆเข้าใจไหมนะ อย่าร้องไห้อย่าเสียใจเพราะใครจนหนูจะฆ่าตัวตายไม่เอานะลุงนะ กว่าจะเกิดมาได้นะใครที่อยากมาช่วยคนกับเราก็มา เนี่ยบอกเลยว่าการพนันน่ะมันได้เงินจริง ก็เชื่ออยู่ แต่ไม่ได้ไปพระนิพพานนะลูกนะ ถ้าตำรวจรู้ตำรวจไม่จับนะลูก นะถามหน่อย บางคนบอกว่า เราอ่ะก็เจอเขาจริงแหละ ผู้ชายคนนี้เขาเล่นสล็อตเล่าให้ฟัง เขามาชวนพี่นิดไปเล่น เขาโกหกพี่นิดนะ ว่าไปทำงานเกี่ยวกับลาซาด้าได้ลงของนี่แบบได้เงินดีมาก ได้เงินง่าย เขาว่ากับเรานี่โทรแบบเนี้ยแต่รูปเขามันมีแต่รูปอะแต่ไม่มีตัวตนเขาตัวตนเขาก็มีนะ แล้วคุณคิดว่า พี่นิดจะเชื่อเขาเหรอ ว่าสิ่งที่เขาทำแล้วมันได้เงินจริง ถ้าเป็นคุณคุณจะทำไหม เขามาโทรชวนว่าไปทำแบบนี้สิแล้วทำเกี่ยวกับลาซาด้านะ เกี่ยว Shopee แล้วได้ตังค์จริงเนี่ยเงินเข้าเยอะมากเขาพูดกับพี่นิดแบบนี้ นะพี่ไม่เคยบอกใครเลยค่ะ แล้วคุณจะไปเล่นไหม พี่นิดฉลาดพอค่ะไม่ไปค่ะ แม้กระทั่งชวนให้ไปคอนโดค่ะก็ไม่ไปค่ะเพื่อนๆเพราะอะไรกูไปแล้วไปเจอใครกลัวว่าเจอมิจฉาชีพด้วยซ้ำ คนเพิ่งเจอกันยังไม่นานชวนให้ไปคอนโดแล้วอะไรประมาณเนี้ยบ้าเหรอ ไปให้เขารักเราเขาบอกว่าเขารักเราก็ชอบเราด้วยนะ แต่พอวันที่เราปฏิเสธเขาอะ ว่าเราเนี่ยเราว่าเขาว่าคุณน่ะไม่จริงใจคุณไม่ให้เราเห็นหน้า แล้วเราอะ จะไปหาคุณได้อย่างไรนะตอนนั้นเนาะคุยกันอย่างนี้แหละทีนี้เราก็ไม่ไปค่ะเพื่อนๆนี่แหละกรรมทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันแก้ได้ แค่เราคุยแล้วไม่ได้ไปมีอะไรกับใครมันก็ไม่ผิดหรอก นะ ทีนี้มันก็ผิดอยู่นิดๆนั่นแหละถ้าเรามีแฟนแล้วนี่เนาะ ทีเนี้ย มันก็เลยแบบว่าเราก็ถามเขาแหละ เขาไม่อ่านแชทสมมติผู้ชายไม่อ่านแชททำไงผู้ชายอ่านแชทนะลูกนะ หนึ่งอธิษฐานจิต ให้เขาอ่านแชทให้เขาเคลียร์ความสัมพันธ์ให้หนูจบหน่อย ว่าเขาจะเอายังไงกับหนู แล้วเขาก็บอกว่าก็จบกันไม่คุยกัน เขาไม่บอกว่าเขาไม่ได้รักไม่ชอบเราตอนนั้นจีบใหม่ๆนะ เขาจะพอรักเขาชอบเราเวลาพิมพ์หรือก็จีบเราแหละรู้เลยอ่ะไม่ใช่คนก็ผ่านอะไรมาเยอะเนาะ นี่แหละ ทีนี้สรุปได้เลยว่าถ้ามาแบบเนี้ยเขามาหวังผลประโยชน์นะลูกนะ เวลาเขาอ่ะ ทำเป็นเหมือนว่ารักเราแต่พอเขาชวนเราไปลงทุนใช่ไหมแต่เราไม่ไปทำ ก็แปลว่าเขาหวังผลประโยชน์หรือวันเนี้ยเขาอยากให้เราไปคอนโดอ่ะแต่เราไม่ไปใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่รักเราลูกเขาหวังเย็ดเราเฉยๆค่ะเข้าใจนะลูกนะ แต่หนูรักเขาอ่ะหนูจะวิ่งไปหาเขาก็ได้ ถ้าหนูโสดนะแต่คนมีผัวแล้วก็วิ่งไปหาเขาก็ได้เพราะว่ารักเขาไง ก็ไปได้ถ้าอยากได้เขาเป็นแฟนจริงๆใช่ไหม แต่ณตอนนั้นน่ะ กูก็มีผัวกูก็มีลูกอย่างเงี้ยแต่กูก็รักเขานะ เขาบอกให้กูไปคอนโดเนี่ยถ้ากูตัดใจขาด จากผัวคนนี้ได้กูก็ไปเลยประมาณนี้แต่ณตอนนั้นค่ะไม่มีตังค่ะแทนที่จะให้ผู้ชายโอนเงินมาให้เขาก็คงจะโอนเนาะ ทีเนี้ยแต่เราก็ไม่ได้พูดกับเขาเรื่องนี้นี่แหละเพื่อนๆ <laughs> ขนาดเขารู้ว่าเราเขียนสภาวะโสดนะช่วงเวลาเดือนนั้นนะเพื่อนๆ ทะเลาะกับแฟนยังไม่จบค่ะทุกคน แล้วกับคนนี้แหละนะคนแรกคนที่สองนะ ความสวยผู้หญิงผู้ชายมาเยอะเชื่อไหมตั้งแต่พี่เขียนสภาวะโสดแล้วพี่แชร์ไปแชร์ไปอ่ะ ผู้ชายมาหาพี่เป็นแบบ เป็น20 คนอ่ะมาจีบพี่อะนะแต่มาขอเป็นเพื่อนด้วยแต่ไม่เอา <laughs> นะเข้าใจไหมนี่แหละใครโสดอ่ะถ้าหนูสวยสักอย่างผัวหาง่ายจะตายนะถ้าหนูจิตใจดีนะคิดบวกนะผู้ชายวิ่งเข้าหามีแต่คนอยากได้เราเป็นเมียได้เราเป็นแฟนค่ะ นะหากเราคิดบวกเราทำดีสร้างบุญสร้างกุศลเยอะนะ ถ้าเราโสดนะลูกนะ โอ้ยหาไม่ยากหรอกผัวหาง่ายเนาะใครที่คิดว่าผู้ชายหายากไม่ยากเลยค่ะ ถ้าคุณคิดบวกสตรองทำดีสร้างบุญสร้างกุศลเยอะๆนะ หาง่ายแย่งกันเอาคุณด้วยซ้ำ <laughs> พอหลังจากนั้นนะ ก็นั่นแหละ เขาไม่ใช่คู่เรานะ มันก็ยังหยอดเราอยู่ตลอดนะเราไปส่องมันอย่างเงี้ยนะ แต่อย่างน้อยก็ได้ช่วยเขานะเชื่อไหมหลังจากที่เราจบกันคุยกันนะเราอวยพรให้เขา แล้วก็ไปส่องเขาแหละนะหลายอย่าง ส่องเขาจนแบบทำใจไม่ได้ ตอมใจอยู่เป็นแบบครึ่งเดือนอะ ตอมใจแบบไม่มีกระจิตกระใจเลยเพื่อนๆไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำใครเลยอะทำอะไรเลยอะ เราไม่อายใครหรอกในการทำความดีเราบอกว่าเราเคยแบบ ผ่านอะไรมาเราจะบอกทุกคนค่ะ เฮ้ยเราก็อยากได้เงินนะ แม่งไม่มีแรงทำอะไรเลยอ่ะ ครึ่งเดือนอ่ะอยู่กับสิ่งนี้ค่ะ อกหักละพี่น้อง อกหักนะ อกหักทั้งที่มีผัวนี่แหละค่ะเพราะว่าอยากได้ผัวใหม่จากพี่น้องนะตอนนั้นนะ จะทำยังไงให้ตัวเองฟื้นขึ้นมาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ปล่อยเวลาให้มันเวลามันทำงานอ่ะจนมานั่งสวดมนต์ค่ะสภาพจำว่าใจก็ไม่ได้ จนแบบนั่งร้องไห้แล้วนั่งร้องไห้อีกอ่ะนะผ่านจุดนั้นมาแล้ว นะ นี่แหละชีวิตคนเราอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเราไม่เจอกรรมหรอกมันเจอทุกคนแล้วแต่ละกรรมใครกรรมมัน คนละเรื่องกัน แล้วก็แบบ มันก็หยอดใส่เราตลอดแล้วว่า ถ้าโสดแล้วอ่ะผมก็ยังว่างนะก็ว่าอย่างนี้ นะอะไรประมาณนี้แหละ ก็ไม่ได้สนใจ แล้วพอมีฝรั่งมาชอบใช่ไหมนะ เราก็สงสัยนะ อยากรู้ชื่อไหมล่ะนะเขาชื่อคุณโคลีนนะ คนที่พิมพ์จีปีนี้เนี่ยค่ะนะเป็น นายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์รวยมากนะทุกคน แล้วเราก็ไปสืบว่าเขาเป็นจุดงงอ่ะ TikTok นี้ก็บอกว่าเป็นตัวตนเขาจริง TikTok นี้ก็บอกว่าไม่ใช่ มิจฉาชีพเขาก็ว่าอย่างนี้ พอเราสรุปไปสรุปมาก็คนคนเดียวกันนั่นแหละ แต่มันต้องมีแผนอะไรสักอย่าง กับแฟนเขาก็เป็น เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำกรรมอะไรกับใครไว้เยอะเนาะทุกคนเป็นมิจฉาชีพจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เราส่องพอดูส่องไปส่องมา โอ้โหแต่คนคนนี้เขาว่าเขาไม่ได้ทำนะเขาไปแจ้งความแล้วทุกคน มันมีมิจฉาชีพอ่ะเอา TikTok ของคนดังเนี่ยค่ะเขาเป็นคนดังคนหนึ่ง ไปหลอกเอาเงินค่ะชาวบ้านเขาค่ะทั่วประเทศ ทั้งคนไทยคนประเทศนอกโดน มิจฉาชีพเนี่ยค่ะ หลอกเอาตังค่ะเพื่อนๆระวังเรื่องนี้นะเรากะว่าเราจะไม่บอกใครหรอกเรื่องเนี้ย เราก็กลัวทุกคนโดนค่ะ ถ้าคุณเจอใครที่ภาพชื่อว่าชื่อโคลีน ภาษาอังกฤษนะ หน้าตาหล่อๆหน้าตาดีๆค่ะกับลูกสาวคนเล็กๆค่ะก็มีลูกสาวหลายคน แล้วเขาโทรมาหาพี่จริงๆนะไม่ใช่มิจฉาชีพเลยคนเนี้ย ตัวเขาเองนั่นแหละโทรมาจีบพี่นิดค่ะเขาคอมาหาพี่มาจีบพี่นิดนะ แล้วเขาแบบมายิ้มให้แบบว่าชอบรักคุณมากอะไรประมาณนี้เลยค่ะ ทำไมคุณสวยจังเลยนะที่รักอย่างนู้นที่รักอย่างนี้ เขาจะส่งเงินส่งทอง ส่งโทรศัพท์ยี่ห้อเว้ยไม่ใช่ของถูกค่ะทุกคน ให้เงินดอลลาร์ต่างหาก แต่ทีเนี้ย พอเขาจะมาให้เขาว่าความสัมพันธ์นี้ห้ามบอกใครใช่ไหม ผมจะไปหาคุณสิ้นเดือนกับลูกสาว ค่าอะไรต่างๆเราจะรับผิดชอบให้คุณหมดทุกอย่างเขาบอกพี่แบบนี้เราคุยกันนะ ทีนี้หลังจากนั้นแฟนก็รู้ค่ะแฟน กระวนกระวายจะเอาเรื่องจะไปแจ้งทนายนะแจ้งความเพื่อเอาผิดพินิจนะ แล้วทีเนี้ยพี่ก็สงสารเขาด้วยล่ะ แล้วพอหลังจากนั้นก็ไปสืบค่ะ สืบว่ามีใครส่งของมาให้แบบนี้ไหม แล้วได้จริงไหม และผลสุดท้ายอ่ะ มันมีเรื่องนี้เยอะมาก แต่ได้ของจริงค่ะ ต้องจ่ายตังค์จ่ายภาษีค่ะ ต้องมีค่าภาษีปลายทาง แต่ตัวคุณโคลีนเนี่ย ที่มาจีบพี่นิดเนี่ย ที่เห็นตัวเขาเป็นๆเนี่ยเขาบอกนี่เลยว่า ยูไม่ต้องกังวลใจเรื่องนี้ เราไม่ให้ยูจ่ายสักบาทเลย เราจ่ายให้คุณเรียบร้อยแล้ว เขาบอกพี่แบบนี้นะ แต่พี่ดันเดินพี่ดันน่ะ ใส่เบอร์โทรให้เขาผิด เขาก็เสียใจเขาก็ร้องไห้ คุณรู้ไหมผมกับลูกรักคุณมาก ทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนี้ เนี่ยเอาแชทมาให้ฟังเลยนะ อ่ะ ถ้าเราไม่แบ่งปันอ่ะ เราไม่อยากให้เพื่อนเจอกรรมอะไรเหมือนเราค่ะ นะทุกคน มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่อยากปลดปล่อยตัวเองด้วยนะ มันเป็นแบบไม่อยากให้คุณเจอเหมือนเรา เราก็ถือว่าเราโชคดีนะที่ได้เจอเขา อีกความหนึ่งก็คือว่าเรากลัวไปหรือเปล่าวะ แฟนก็